สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ GORF Vlog นะครับผม วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการใส่ป้ายทะเบียนนะครับ ป้ายทะเบียน นี่ ขี้เกียจถอดนะครับ ผมจะถ่ายให้ดูนี้เลยนะ พวกรถสปอร์ตนะครับ พวกรถสปอร์ตรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ขีดตั้งนะครับ นี่ขีดตั้งจะมีขีดตั้งกับขีดขวางนะครับ ในการใส่ป้ายทะเบียนนะครับ คนส่วนใหญ่จะคิดว่า ใส่ทางขีดขวางนะครับ นี่เจ้าของเก่าใส่ขีดขวางมานะครับ ผมจะให้ดูนะ ขีดขวางแล้ว ตัวขีดมันสูงนะครับ ใส่กระรูนะ มันไปพาดกับตรงไฟสะท้อนหลังนะครับ นี่เสียเลยนะครับ มันกินเข้าไปนะ ถ้าเราใส่ขีดตั้งนะครับ ขีดตั้งนี่นะ นี่มันจะพอดี นี่มันจะพอดีนะครับ มันจะไม่ชนนะ มันจะพอดีใต้ไฟเลย แต่เวลาใส่กรอบนะครับ ตรงนี้นะ กับตรงเนี้ย มันจะยากกว่าขีดขวางนิดนึงนะครับ เพราะน็อตมันจะตกลงมา ใส่ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าอยากให้ใส่อย่างนี้มากกว่า เพราะว่า ไม่เสียนะครับ ไฟไม่เสียนะ แล้วบางทีมันก็ ด้วยความที่มันใส่แล้วมันไม่ขวางนะครับ ตอนมันไม่แน่นนะ ตัวใต้ทะเบียนนี่ตรงนี้ ตรงตัวเลขนะครับ มันขูดนะ มันฝังเข้าไปนะ กินเนื้อทะเบียนอีก นี่นะครับ อยากให้ นี่นะครับ ใส่ ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีความเสียหายนะ นี่พรบก็ติดตรงนี้ อันนี้เป็นรถ msx นะครับ Sumo X ก็ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่เหมือนกันนะเป็นขีดตั้งนะครับ พวกรถทรงสปอร์ต บิ๊กไบค์ก็ใส่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกเวฟนะครับ พวกเวฟเราก็ใส่ ขีดขวางนะครับ ปกตินะ โฟกัสไหมเอ่ย ใกล้ไป นี่ครับ ใส่อย่างนี้ปกตินะครับ เวฟ 125นะครับ ตัวใหม่นะครับ อะไหล่ไม่ออก LED นะครับ ไฟ LED ข้างหลังเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ ก็แทนที่จะทำ LED ให้หมดเลย นี่ครับ msx โอเคครับวันนี้เจอกันแค่นี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้ามีอะไรเห็นแบบ สะกิดใจสะกิดใจนะครับ เราก็จะมาทำให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับ